วันนี้เรามาลองเยดโดโคล่ามากันนะครับ เย็ด <laughs> เดี๋ยวเราจะดูผลกันนะครับว่า ว่าแม่งจะเป็นลูกหรือเปล่า
อ๋อ
เรา มึงแกดิเขย่ามาแล้วล่วงหน้ามาแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับ เย้เคโอ้
สเต็ปขั้นเทพมากนะครับผม ใช้งานบ่อยครับมือนี้ใช้งานบ่อย
อ่ะ มึงแกะดู
เหี้ยเมื่อยแขนแท้เลยมันไม่แขนไม่แรง
เยดโดโคล่ามาเอาละครับแกะนะครับ
ไม่เป็นว่ะไม่เป็นก้อนแตก หรือเปล่า
มึงก็กำกำให้มันเป็นก้อนๆก่อนดิ
โอ้โห
เออเฮียมึงแกะ
หลอกลวง <laughs> หลอกลวงผู้บริโภค
<laughs> เยดโดโคล่ามาครับ เออมึงเปิดมาแล้วมึงกำกำก่อน
ไม่เดี๋ยวมันแตก
กำกำให้มันเป็นนี่ไง
ไม่หลอกพอดีไงเขย่าไม่ต้องถึง
ครับได้
เย็ดแม่ได้หลายลูกเลยสัตว์
อ่าเรามีหลายคนก็ต้องกินหลายคนครับเลยเลย
เอ๊ะ นี่ครับเราประสบผลสำเร็จกับ
ผลงาน
เขย่าไม่ถึงห้าพันครั้งครับ
เยดโดโคลามาได้มาสี่เม็ดนะครับ
ได้ปะ
นี่ไง
เฮ้ยมันเร็วจังอะ เฮ้ย เหมือนขี้เลย
กินก่อนเลยครับ
นี่แดกกันแล้วครับ
เฮ้ยเป็นอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยได้
ลูกกินป่ะก้อนเล็ก
ไม่เอาอะจริงๆชอบนะแต่มันเห็นอย่างนี้ไม่กล้ากินเลย
ลองกินลองกินก้อนเล็ก
เฮ้ยถ่ายเฮ้ยถ่ายด้วยครับโอ้โห
ตายเลยไปครับกู
ขี้ครับ เดี๋ยว
พอแล้วนานไป
แดก คนต่อไปครับ
โอ้โห จะข้าวเหรอ ไปเหรอเจ็บด้วยพี่